เต็มสูบค่ะ ใส่บูทด้วยนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ ไปด้วยกัน เฉยๆค่ะดูวิวนะ
Probationer, so I was a tutor.
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยว Lake District พื้นที่มีภูมิประเทศแบบภูเขา มีทะเลสาบ ภูเขาและป่าไม้ที่มีชื่อเสียงค่ะ เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดในสหราชอาณาจักรนะคะ ส่วนจุดที่เราจะไปเดินขึ้นเขากันวันนี้นะคะ เรียกว่า Scafell Pike ซึ่งเป็นยอดเขาสูงที่สุดในอังกฤษนะคะ มีความสูง 978 เมตรค่ะ ไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่จอดรถนะคะ เป็น
Sure.
I'm eating, I shouldn't speak. Huh? Wait. Wonder why.
Because it goes blub, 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 like that.
มันเยอะมันก็เลย
Monkaloi. Monkaloi.
กระเด็นค่ะ
Monkaloi Kaden. Monkaloi Kaden.
ไปค่ะ Where is it, honey? Not there.
Just moving out the way because of the cars coming in.
Over there. All right.
Okay.
พาไปเดินขึ้นเขากันนะคะ อ๋อ 2 miles. อ๋อ ดูจ๋า that is 4 miles and 2 miles นะ New Tree Weir 4 miles and a half. ดูไปไหนคะ Where we going?
Scafell Pike. Scafell Pike.
Scafell Pike Lake District ค่ะ และเป็นจุดจุดหนึ่งของ Lake District ทางตะวันตก
To
Is that west?
the top. Up.
อ๋อนะคะ นู่นนะคะ นู่นนะคะ
Let me do you.
แสงอาจจะไม่ค่อยแจ่มนะคะ เพราะว่าเมฆเยอะค่ะ หวังไว้ว่า ดวงอาทิตย์จะมา แสงจะมา ภาพก็จะแจ่มขึ้นนะคะ Let's go ค่ะ Thank you, honey. Beautiful.
เดี๋ยวเราจะเดินไปนู่นนะคะ มันจะมีทางเดินขึ้นไปบนเขาอะนะคะ I wonder why no water.
Just a little stream.
Oh yes. เดินข้ามสะพานค่ะ Very clear. น้ำใสมากเลยค่ะ ใส ใสจริงๆ ค่ะ เดี๋ยวเดิน มานี่นะคะ Ooh, how to open it นี่ประตูนี้เขาเรียกว่า
Isn't it?
kissing ตอนนี้เดินขึ้นมาได้หน่อยนึงแล้วค่ะ
You know you can get a walking pole, honey.
What is this?
This is walking pole.
Yeah.
But you can get one with hole for camera.
Oh.
So not as good as a tripod, but better than hand.
Oh. Oh, that's good, honey. Oh, I thought there, honey, that it camping. I think they have path to walk. Joy
Uh-huh.
here.
Yeah, they must have.
ค่ะ
Different way.
ค่ะ เมื่อคืนดูคนมากางเต็นท์บริเวณแถวนี้เยอะนะคะ <sighs> โอ้ย เฮ้ยค่ะ
Thank you. Thank you.
ค่ะ ฝั่งนู้น เป็นทะเลสาบนะคะ ตลอดแนวยาวเลย ธารน้ำไหลมาจากภูเขาค่ะ อุ๊ย รองเท้าก็ต้องแบบสมบุกสมบันนะคะ รองเท้า แบบเหยียบหินนี่ไม่รู้สึกอะค่ะ เป็นรองเท้าขึ้นเขา hiking ค่ะ
Oh, there's a little road where we came down, look.
ค่ะ เส้นทางนี้ประมาณ2 ไมล์ครึ่งนะคะ คิดเป็นกิโลก็ เหมือนไมล์จะ กิโลครึ่งอะค่ะ1 ไมล์ ถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้ต้อง ถอด เสื้อออกชั้นหนึ่งนะคะ ฝนหยุดตกแล้วค่ะ แล้วก็ ถอดเรนโค้ทออกนะคะ Thank you ค่ะ เดี๋ยวนะ
That'll do.
Thank you ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตอนนี้มาดูวิว 360 องศากันนะคะ ฝั่งโน้นเป็นทะเลสาบนะคะ ตลอดแนวยาว ก็จะมีเมื่อคืนจะมีรถจอด ตลอดแนวเลยนะคะ ไม่มีที่ให้แทรกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปทางนี้นะคะ เดินไปเรื่อยๆอะค่ะ เหนื่อยก็หยุดพัก ค่ะ รองเท้าจัดเต็มนะคะ เพื่อนๆดูรองเท้า จัดเต็มเลยค่ะ คือแบบว่า เดินบนหินบนน้ำบนขี้โคลนนี่คือไม่รู้สึกอะไรอะค่ะ หุ้มข้อเรียบร้อย พร้อมค่ะ ไปกันต่อนะคะ Someone still busy ค่ะ คุณดูยัง ยุ่งอยู่กับ เก็บไม้ค้ำมาไปกันต่อนะคะ Two type โอเค now
No. Oh, yeah.
We are hiking not fashion show ดูบอก โน่นนะจอดรถไว้ตรงนู้นนะคะ โน่นน่ะจอดรถไว้ เดินกันต่อนะคะ Do go that way, honey. Easier. Oh, might be better there. ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะเหี่ยว สีขาวเหมือนปุยนุ่น บ้านเรา ฟาร์มแกะอยู่ตรงโน้นนะคะ อ๋อทะเลค่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ทะเล ทะเลสาบ ไปหาที่นั่งพักกันค่ะ เฮ้ย เจอแล้วค่ะ หิน อยู่ตรงโน้นค่ะ เฮ้ย หิน อุ้ย ขี้แพะ ขี้แกะ Thank you ค่ะ
Brilliant, this little park. I love it.
Yeah. Oh, look at it. This car parking.
Oh, yes.
มองเห็นไกลๆคือที่จอดรถนะคะ
No more. Good.
ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชม ฝากกดติดตามบวกกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิป และช่วยแชร์ วิดีโอนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง